เอามาเทียบเลย
ตรงตรง
งวดนี้ผมว่าแล้วล่ะ คุณผู้ชมครับมาดูผลงานงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา 2 ตัวมาตัวให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆเป็นยังไงฮะ ให้ 4 กับ 8 มาอยู่นะฮะ 8 หลักร้อยอ่ะ สอบผ่านเดี๋ยวไปดูในเล่มกันต่อครับ ผลงานงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ย สำนักพิมพ์เขาพิมพ์ผิดเนาะ คือออกจริงๆเนี่ยตรงกับวันที่ 2 นะครับมกราคมพุทธศักราช 2568 เนาะแต่เขาพิมพ์ล่วงหน้านะอ่ะเลขหน้าปกนะเพื่อเป็นการดูแล้วไม่สับสนนะคุณผู้ชมครับ ให้กันแบบเน้นๆ เห็นกันแบบชัดๆมี 9 มี 8 นะจับคู่ให้ครับ 10 หน่วย 90 94 97 นะ8ครับ 84 86 89 นะเอาทีนี้ดูในส่วนของทีเด็ด รางวัลที่ 1 นะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลครับนำเสนอเป็นเพียงแนวคิดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดู รายละเอียดในเล่มนะอ่ะทีนี้น่าสนใจครับ รางวัลที่ 1 110 หน่วยเด่นมีอะไรกันบ้างนะ เลขท้าย 2 ตัว 10 หน่วยเด่นมีอะไรยังไงกันบ้างนะอ่ะเทียบเคียงผลงานงวดที่แล้วนะครับว่างวดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ผลงานเป็นอย่างไรอ่ะดูกันเอานะครับ
8
อ่ะ8
ไม่มี6ไม่มี3มี
อ่ะมี 8 มี 3 มาโต๊ดนะ
2มี
2
ไม่มีเลย
มาอยู่นะหลักที่ปักให้มีอยู่อ่ะทีนี้มาดู เรื่องราวรายละเอียดในเล่ม มหาลาภนะสำหรับงวดย้ำนะสำหรับงวดวันที่ 2 มกราคมพุทธศักราช 2568 เอาไปกันครับ อ่ะในเล่มมีอะไรที่น่าสนใจ นะอ่ะก็มีเรื่องราวของชะตาพยากรณ์มีเรื่องข่าวเด็ดข่าวดังตามกระแสเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนี่แหละฮะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ตาม นะก็มีเรื่องราวการแห่ขอโชคโอ้โหเลขเจ้าแม่ตะเคียนทอง700 ปีส่องขันน้ำมนต์ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับคนชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็หาอ่านได้ อ่ะมาแล้วฮะ
ฟ้าประทา
เปิดเต็มเลยฮะ ฟ้าประทาน
น
ฟ้าประทานนะเดี๋ยวฟ้าประทานเต็งคือ9โอ้โหรอบนี้งวดนี้คอยนับดูด้วยว่าแต่คอลัมน์นี่ส่ง9เข้าประกวดมีเยอะไหมที่ส่ง9เข้าประกวดนะครับอ่ะตัวเต็งในส่วนของฟ้าประทานนะครับ ตัวเต็งเลข9ตัวรองเลข1นะฮะมีอะไรครับมี94 90 98 92เป็นตัวเต็งนะลุ้นได้ที่บนและล่างนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวรองประกอบไปด้วย14 10 18 12นะตัวกันครับ34 30 38 32ก็ไปลุ้นบนล่างเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้มาดูคู่กันเลยครับเทียบเคียงนะฮะเลขคัมภีร์หวยนะครับเด่นสุด เด่นเลข0นะก็ไปตรงกับอาจารย์ประกอบอยู่เนาะที่ให้บนมีเลข0ถ้า0ไม่มาก็จะมา2ว่าอย่างนั้นนะดูกันเอาครับถ้า0ไม่มาก็จะมา2เดี๋ยวรออาจารย์ประกอบมาเฉลยกันแล้วกันนะครับเด่น0มี0อะไรครับ07 09 08รองก็06กับ01ลุ้นบนล่างนะครับรอง2ครับเป็นอย่างไร27 29 21ตัวเน้น26 28ตัวรองอ่ะในส่วนของ3ตัวนะก็ดูเอานะฮะ เปอร์เซ็นต์การออก3ตัวตรง3ตัวโต๊ดก็ยากเหมือนกันนะก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ตามนะขอดูผลงานครับงวดที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับคุณตุ๊กกี้ครับเอามาเทียบเลยครับเอามาทับเลยฮะเอามาทับเลยฮะเอามาดูเลยนะฮะงวดที่แล้วเป็นยังไงปรากฏไหม
อันนี้พอได
ให้ 66 มา
้
เลขคัมภีร์หวยมีไหม
ไม่มี
ไม่มานะมาก็เฉพาะตัววิ่งอย่างเดียวไม่ผ่านนะฮะถือว่าไม่ผ่าน
ไม่มา งวดที่แล้วไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะเอาเราว่าตามข้อเท็จจริงนะเอาเปิดหนังสือรีวิวเลยครับ อันไหนผ่านอันไหนใช่สถิติเราก็ ยอมรับนะอันไหนไม่มาก็ ไม่จำเป็นต้องตามนะเลือกเอาเฉพาะที่มีทางเดินดีๆก็แล้วกัน นะอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเลข ผีบอกเนี่ย จะบอกถูกไหมฮะงวดนี้ เลขผีบอกนะ342 734เอ๊ะน่าตามนะฮะ734เนี่ย เดี๋ยวจะมาเฉลยนะว่าเป็นของอาจารย์ ท่านใดท่านหนึ่งที่ว่าท่านแม่นยำมากๆนะแต่ว่ายังไม่เฉลยนะคุณผู้ชมชอบก็ จดไว้ชอบก็ พิจารณานะฮะ734นะอ่ะในส่วนของ2ตัวมี32 39 40 47อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ เลขมหาลาภนะเด่นสุดมีเลข6รองมี0กับ9ด้วยครับ อ่ะทีนี้ชุด3ตัว มีอะไรยังไงกันบ้าง ชุด2ตัว มีอะไรยังไงกันบ้างอ่ะขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยครับ อ่ะผลงานงวดที่แล้วนะครับ เลขผีบอก ถูกหลอกนะฮะ
เกือบ 632
เกือบนะ โอ้โหเกือบนะฮะ
638
โอ้โหมาแต่คู่โต๊ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนี้ดูเจ้าพ่อ เลขมหาลาภนะเป็นยังไง
ไม่มา
โอ้มาอยู่นะนี่
นะคะ
421โอ้ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ก็พอจะได้เบิกเงินอยู่เนาะอ่ะก็ว่ากันไปนะฮะ อ่ะไปกันต่อครับคุณตุ๊กกี้ครับ
อันนี้พระเอกของท้องเรื่อง
เราก็รอมหาเลขธงชัยนี่แหละ ก็ถูกมาโดยตลอดปี 67ที่ผ่านมาเอาพับหน่อยฮะคุณตุ๊กกี้พับหน่อย
แท นแทนแทนแทน พับพับพับเพราะว่าเขาเป็นพระเอก
วันนี้ผมเชียร์7นะ ผมเชียร์7นะสวยสุดคือเลข8 รองคือเลข7นะ เอาแล้วก็เช้าของขวัญเหรียญอาจารย์ทาเยมันเลขอะไรอ่ะถ้าคนดูแล้วก็น่าจะใช่นะตัดเล่นนะที่เขาให้3ตัว
อืม
อ่ะสวยสุดคือเลข8นะครับ8 9 8 1 8 0 8 2 8 3อ่ะ7ครับ71 70 72 73ถู <laughs> ถูอ่ะว่ากันไปลุ้นบนลุ้นล่างอ่ะส่วนตัวกันนะ49 41 40 42เอา43ถูอีก ถูเหมือนจะรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะโจ้เนี่ยไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆอ่ะงวดที่แล้วเป็นยังไงคุณตุ๊กกี้
งวดที่แล้ว
36ออก 63 ตัวกันเอางั้นไอ้ตัวนี้49
ก็ <laughs> มาตัวกลับ
89ไอ้ยะ แถบแรกแถวแรก แถบแรกแถวแรกเอ้าว่ากันไป แล้วแต่ชอบแล้วแต่ตาม นะอ่ะทีนี้มาดูครับเป็นของใครทีนี้เจ้าพ่อมหาลาภนะ5รอง3กับ7พระรองน่าสนใจนะฮะ
เจ้าพ่อ
ก็ซื้อไปแล้วครับ อ่ะ3ตัวมีอะไรที่น่าสนใจ นะดูกันเอานะฮะ อ่ะ2ตัวมีอะไรที่น่าสนใจ ก็ดูกันเอานะฮะอาจจะหลายชุดหลายตัวอาจจะสับสนงงในดงเลขนะแต่ว่ามันมีเลขที่ออกในนี้แหละ น่าจะใช่ เลขที่ออกมันน่าจะอยู่ในนี้แหละคิดว่านะผมคิดว่านะ คิดว่านะถ้ามี7 7อะไรถ้ามี3 3อะไรก็ดูกันเอาหรือมันจะมาคู่3กับ7ไม่แน่ อ่ะผลงานงวดที่แล้วคุณตุ๊กกี้เป็นยังไง
หนึ่งมา
1 มา
สองมา
2 มาโอ้โหจับวินแค่นี้ได้เลย152จับวินถูกเลย เอา5 3 7 5 3 5 7 3 7โอ้ ฮะเชียร์เหลือเกินเอาไม่เชียร์เยอะนะเดี๋ยวไม่ออกเนาะก็ลุ้นอยู่นะซื้อแล้วหลายใบนะก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ชอบก็ชอบอ่ะ โอ้โหขอพรพญาศรีตะนาคราชนะ
พระธาตุนาดูน
พระธาตุนาดูนเราไปหมดแล้วนะครับไปเที่ยวมาหมดแล้ว
น่าไปนะ
นะไปนะฮะเอา10ความเชื่อฉลองปีใหม่โอ้โหเดี๋ยวเราต้องเอามาอ่าน ออกอากาศผ่าน YouTube บ้างล่ะ นะว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะเคล็ดลับฮวงจุ้ย6ข้อโอ้ก็น่าสนใจเนาะ อ่ะมาแล้วฮะ
พุทธคุณ
โอ้โห พุทธคุณเลขเหล็กไหลแจ่มสุดเลข4รองคือเลข3 48 49 41 40เน้นนะครับ ส่วนตัวรองครับ38 39 31 30ทางอาจารย์ประกอบนั่นเนี่ย อาจารย์ประกอบมี31มี30นะอาจารย์ประกอบ อ่ะดูกันเอาฮะ3ตัวครับอ่ะขอชมหน่อยที่ผลงานงวดที่แล้วเป็นอย่างไร
สามมา
เอา3 มา
อันนี้ก็มาตัวกลับ
เอา36 63
ใช่อันนี้ 806
เกือบแตกอ่ะ เนี่ยตัดเล่นได้นะโอ้ใครจะไปตัดเล่นเนาะอาจารย์บุญหลายอ่ะขอบคุณครับอ่ะว่ากันไปไปกันต่อ น่าจะเป็น หน้าสุดท้ายแล้วนะฟันธงเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน
ฟันธงนี่มาบ่อยนะ
งวดนี้ 2กับ9นะ29 28 27 97 94 92นะฟันธงงวดวันที่2นะ
สองตัวนี้ใช้ได้เลยสถิติ
อ่ะ 2ตัวนี้ใช้ได้งวดที่แล้วเป็นยังไงโอ้โหชัดเจนนะ
งวดที่แล้ว
มาไปวิ่งได้ตัง
4 กับ 8
อ่ะ4กับ8ได้8นะขอมาทับหน่อยฮะทุกที่
งวดที่แล้ว
เอามาทับหน่อย อ่ะงวดที่แล้วเห็นไหม
เนี่ยเห็น
อ่ะ4กับ8โอ้โหมาจริงนะ อ่ะใช้ได้นะฮะ
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นฟันธงมีโอกาสนะฮะดูอาจารย์ประสิทธิ์งวดที่แล้ว หลุดมุ่นอุ้ยปุ้ยนะฮะ งวดที่แล้วหลุดมุ่นอุ้ยปุ้ยมาดูงวดนี้ฮะ จะชอบก็ชอบจะตามก็ตาม เป็นยังไง
สกิดสกิด
สกิดตัวไหน
คุณว่าใคร
ไหน
นี่
อันนี้มันงวดนี้
อ๋อ
อันนี้มันงวดนี้368มันงวดนี้งวดวันที่2มกราคมโอ้ตุกี้สับสนแล้วนะเอาว่ากันไปอย่าเพิ่งงงงวย
เฮ้ย
อ่ะมาดูฮะหน้าสุดท้ายแล้วล่ะ นะฮะหน้าสุดท้ายแล้ว เส้นทางรวยส่งเลข7เจ็ดจริง มันจะ76ไหมมันพศนะพศเก่านะ67นะ79เฮ้ย ตุกี้มันเลขเหรียญอาจารย์ทาเยนะเนี่ยเอาเลขเหนือเซียนครับ4ครับ46 47 49อ่ะพ่อแก่ดูเอานะพ่อแก่ ชัดๆนะพ่อแก่นะอ่ะเทพสถาพรนี่เขาบอกว่าเดินดีมาทั้งปีทั้งชาติเหมือนกัน งวดที่แล้วหลุดนะฮะ งวดนี้อาจจะมาก็ได้นะครับมี6กับ8อ่ะเขาว่ากันไปนะฟันธงเขาฟันธงเลข3นะฮะงวดที่แล้ว เขาฟันธงเต็มๆนะฮะ63เต็มดอกนะฮะ 63 โอ้โห
นี่ เต็มไหมล่ะ
เอามาเทียบเลย
ตรงตรง
งวดนี้ผมว่าแล้วล่ะ เอาชี้63งวดนี้ชี้เลย
อืม
ถ้า3จริงนะ เอา ถ้ามันหนีไป37ผมก็ยอมรับว่าผมถูกนะถ้ามา34ผมก็ยอมรับว่าผมถูกนะถ้ามา32ผมก็ยอมรับว่าผมถูกว่าเพราะใจมันรัก3นะ เอาละเนี่ยตรงๆคือ34ตัวรอง37เอาไม่รองไม่อะไรแล้วแต่นะเอาตัวแดงขึงๆแล้วแต่ชอบเนาะ
อืม
เอาไม่เอารวยไม่รวยเอาจัดไป อ่ะทีนี้มาดูครับ ฟ้าสั่งรวย ให้เด่น2ให้รอง9เลขปลดหนี้เป็นยังไง เอาดูกันเอานะฮะงวดที่แล้วเป็นอย่างไร งวดที่แล้ว
983
งวดที่แล้วมาเด้อ ฟ้าสั่งรวยถือว่ามาเด้องวดที่แล้วเอาให้วิ่ง1
ไหน
1มาไหมล่ะ
อ๋อ
มานะฮะโอ้เฉียดฉิวแต้มเดียวนะ13กับ21เฉียดฉิวนะโอ้โหอันนี้
นั่นที่
เฮ้ย
มือคุณจิ้มอ่ะ เรียกอาจารย์เบียร์
983 ถ้ามัน ถ้ามันเป็น6มันก็แตกไง
อืม
โอ้เลขอาจารย์เบียร์
โอเค ใช่ใช่
<laughs> อ่ะงวดนี้ดูเอาเด้อ
วันนี้คือ734เหรอตำแหน่งนั้น
ไม่รู้เหมือนกันงวดนี้มัน734 ก็เอาเป็น 1ก็ได้
เจ็ดจะเป็นหนึ่งหรือเปล่าอืม
134ก็ได้734ก็ได้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลครับนำเสนอแล้วนะหลายคนหลายท่านมาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่จะรีวิว นิตยสารมหาลาภกันสักทีอ่ะ30ไม่ใช่เด้อวันที่2เด้อ2 มกราคมพุทธศักราช2567ลุ้น รอผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณพี่ใหญ่นะขอบคุณสำนักพิมพ์ขอบคุณนิตยสารมหาลาภนะที่ให้โอกาสโจ้ธนินทัศน์เอามาแบ่งปันให้กับสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนได้รับรู้เรื่องราวมหาลาภสุดๆแล้วฮะสำหรับนิตยสารเล่มนี้ทุกสิ่งทุกอย่างย้ำแล้วก็เตือนนะฮะว่าเป็นการ ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านผิดถูกอย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่ากันที่สำคัญครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาติดตามรับชม SURINTV ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่